เดี๋ยวมีบึ้มบั้มซัมเบ้ซัมดองซัมติง เฮ้ยมึงมึงแบบ มันเป็นงานกันนี่ว่ามัน train กันมาดีเลยนี่ว่าถ้าเราถ้าเราสลบอยู่เงี้ยรู้สึกว่ากดได้แค่จีหมอหรือเปล่าจีเพื่อนไม่มีนะมึงฟังอ่ะกูจะใบให้เลยละกันของกูอาจจะโดนแบนเร็วหน่อยไม่เป็นไรแต่มึงก็อาจจะช้าหน่อย แต่อีกนาน ครับ
สองห้าแปดครับ
ช่วงนี้พี่เองก็แย่นะตอนแรกเป็นเสียตอนนี้เป็นจกล้าน
ขอบคุณค่ะ
ครับไม่ต้องทอนนะครับ
มันมันพอดีค่ะมันจะทอนยังไงคะนี่
ไม่ไม่ทอนตังเลยทอนใจไงครับ
อือหือ มันแพงกว่าค่ากาแฟดิคะพี่
เวเน
กินไปแล้วซื้อเพิ่มไหมคะ
แกงแตกเหมือนเดิมแล้วมันแตกหรือยังครับ มึงไปบอกติ่งพวกมึงเนี่ยไอ้สลัมไอ้เหี้ย อยู่ในลืบสลัมมึงนุ่นสลัมบอมเบย์อ่ะ มึงรุดข้อมาจากไหนเนี่ย ไอ้นี่ตัวอิดเลยนี่ว่าเหี้ย ไอ้สลัมบอมเบย์นี่ว่า
โอ้ซื้อ วี เอส อะครับ เอาสามมา
สวัสดีครับพี่ชาย
ว่าว่าไงครับ
พี่พี่พี่เข้าแก๊งมาใหม่เหรอครับเนี่ยผมผมเพิ่งเคยเห็น
เข้ามานานแล้วครับมีมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่มีครับเห็นพี่หล่อดีครับ
ครับ ฉันเลิกนะไอ้เฮียเนี่ย ไอ้ตู้พูดไม่เคยผิดเลยว่ะไอ้ มึงจำที่ตู้พูดได้ปะ สันดานเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเปียบ เหมือนเดิม เย้ค่อยค่อยค่อยเก็บวุฒิลับไว้วุฒิลับไว้ใจเย็นเล่นไปก่อนเนาะ ให้จบก่อนก็ได้ค่อยว่ากัน เหมือนเดิมเปียบเลยแม่ง เทรนกันมาดีที่ผายเลยนี่หว่าเนี่ย
เดี๋ยวไหนคะติดต้องมาไหม
มึงรู้จักงูสิงไหม มึงฟังกูนะ คนที่มึงเลี้ยงไว้อ่ะอาจจะเป็นงูสิง จำคำกูไว้ ที่มึงอยู่กับมึงอ่ะมึงรอมันฟักตัวเป็นไข่แล้วอ่ะตอนเนี้ยงูตัวนั้นอ่ะมันมันรอสิงมึงอยู่ <coughs> โลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่
ว่าไงน้อง
ไอ้เมื่อวานมันไม่ใช่กล่องจูนนะพี่ มันเป็นเศษอะครับ
มันเป็นกล่องไม่ใช่หรอ
เป็นเศษพี่เป็นเศษมันกิฟต์ให้กันไม่ได้ครับ
อ๋องั้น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 ครึ่งราคาก็ได้ครับ
ได้ครับพี่ ผมเดี๋ยวผมส่งกระเป๋าไปให้ครับพี่
ครึ่ง ครึ่งราคาเนาะ
มาสี่แสนห้าได้ครับ
ฮะ
ขึ้นราคาครับพี่ ผมให้พี่ห้าแสนไง
สี่สี่ โอเคโอเคน้องเลขเลขอะไรครับ
เดี๋ยวผมส่งเลขมาให้ครับพี่
ได้ได้ได้ <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ เอาง่ายๆนะมึงฟังนะ เดี๋ยวมีบึ้มบั้มซัมเบ้ซัมดองซัมติง แต่เฮียมึงมึงแบบ มันเป็นงานกันนี่หว่ามัน train กันมาดีเลยนี่หว่า อย่าไปหาอะไรกับใครเด้อจริงๆอย่างเงี้ย เวลาเวกูถามหน่อยเวลาเราเอาเอาเอาเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องเวลาเราเราสลบอย่างเงี้ย เรากด G แค่เรียกหมอได้เราไม่สามารถเรียกให้เพื่อนมาช่วยเราได้ใช่ปะถ้าเรายังไม่โดนห่อ
Hey Mali, we met yesterday. I would like to learn Muay Thai. Come teach me again, sir.
ได้ปะ ถ้าเราถ้าเราสลบอยู่เงี้ยรู้สึกว่ากดได้แค่ G หมอหรือเปล่า G เพื่อนไม่มีนะ นะ เออ ให้เขาเล่นไปก่อนยังไม่ ให้มันให้มันให้มันจบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดูได้อะไรน้องๆเอาแค่นั้นเองกูก็ได้แค่บอกน้องๆว่า รอก่อนก็ได้น้องเดี๋ยวให้จบก่อน เล่นกับเขาไปก่อนเลย อันไหนมึงไม่แฟร์สำหรับมึงมึงก็ตามนั่นแหละ มึงก็ดูกูเป็นตัวอย่างล่ะ ไอรีตัวสำหรับผมมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเลยนะเว้ยผมไม่ได้ worry อะไรเลยเรื่องรีตัว รู้ป่ะเพราะอะไร มึงเห็นในนิ้วกูป่ะ เนี่ยเห็นป่ะ อ๋อขี้เล็บ ขนาดแก๊งกูหมดเหลือศูนย์กูยังทำให้มันมีได้เลย มึงไปถามของพวกมึงนู่นน่ะ หนึ่งแก๊งของมึงเหลือเท่าไหร่อ่ะมึงกล้าเคยถามมึงไหมน่ะมีเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเช็คบ้างหรือเปล่าอ่ะ สำหรับกูมึงไม่ต้องมาบอกว่ากูหรอกว่ากูรีตัวไหมกูหรืออะไรอ่ะ มันไม่มีวงเล็บว่ารีเดี๋ยวดิ้นอีกไม่อยากพูดเยอะ เนาะ เขาดูเขาดูเป็น เขาเรียกว่าดูเป็นเคสกรณีแต่ละเคส รูปหล่อ มึงฟังอ่ะกูจะใบ้ให้เลยแล้วกัน ของกูอาจจะโดนแบนเร็วหน่อย ไม่เป็นไรแต่มึงก็อาจจะช้าหน่อย แต่อีกนาน อืม เลี้ยงขุนไว้ก่อนโคขุนคนยังคำอ่ะ กูจะไปไปเลเบลตรงไหนวะ เลเบลบน <coughs> ร้องอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ด้วยตอนปลดอ่ะเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
พี่ ฮัลโหลครับ
มันจะฟักเลยแหละ
ใช่ครับพี่
บอกกูดิเจ้าของประเทศทำอะไรก็ได้ร้องดิ
ได้ไหมครับ
มาเลเบลที่เดิมให้หน่อยดิ
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมเอาให้ครับ
รอทำอะไร
อะไรนะ
รอขายของ
ไปวันสวัสดีครับ
พี่ตอนพี่ชาย
สวัสดีครับ
พี่ตอนพี่ไม่มีบัตรประกันครับ
มีอยู่สามสิบเจ็ดใบเอาปะ
อายุก็เยอะแล้วเอาเวลาไปทำมาหาแดกเลี้ยงลูกมึงเถอะ
ขอสัก ใบสองใบก็ได้ครับพี่ผม ขอซื้อแก๊งแล้วด้วยเดี๋ยวไปเอา
พ่อหนุ่มลิ้นเปรี้ยผัวเมียขายนอก
โอ้ยมึงโดนในแรงแท
มันเทรดกันไม่ได้เลยพี่มันต้องไปเทรดที่
้หาพูดน้อง
ทีซี
ไม่เอาไม่เอาไม่โดนอย่างนั้นน้องไม่โดนอย่างนั้นว่าไงนะ ไปดิไปดิไปดิ
นะครับได้ครับปะ
มาอะไรเนี่ย
ไม่โดนอย่างนั้นแมวทำไมโดนเราไปโดนอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไปกับเบสวัน
เอาง่ายๆนะ
ลุงผมมีเพชรฟ้าขายซื้อปะ
เดี๋ยวตอนปลดอ่ะกูมีเซอร์ไพรส์มึงสองอย่าง
อะไรนะ
เนาะ
ไม่มีตังค์ได้ไง
เดี๋ยวก็ร้องอีกว่าไม่แบบ ปลดมาแบบมีเซอร์ไพรส์ให้ดีตลอดเลยมันเป็นเรื่องของประเทศนะไอ้เหี้ยมันทำดูมันทำดิไอ้เหี้ยมึงดูมันทำเนี่ยแล้วกูจะบอกจะบอกมึงอย่างหนึ่งนะ มึงร้องดิ มึงกรีดร้องออกมา
ไปพี่
เอ
โอ้พี่
อกูใบ้ให้ขนาดนี้แล้วกัน
พี่พลาดจัดอะธนาคารอย่างมันอะพี่
เสียงดีดีเอ็มเฮดรู้จริงๆนั้น
ครับพี่
พี่จะเอาคันนี้ลากเหรอพี่ต๊อด
รู้จักตลาดสดปะ มันมีคันอื่นเดี๋ยวกูไปเอาคันอื่นลาก
ครับพี่ว่าไงครับ
เดี๋ยวไปเบิกขับเล่น อ่าโอนไปแล้วนะน้อง
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับมันเป็นเศษเหรอ
เป็นเศษครับถ้าเป็นกล่องจูนมันกรีฟให้กันได้เลยครับเขาบอกมา
อ่าใช่เหรอ
พี่
โอ้เองก็หาอีกมันสองหนึ่งใช่ไหมเลขสองต่อหนึ่งถูกปะ
ใช่ครับเขาขายกันเศษละสี่แสนสี่แสนห้าครับเขาบอกอ่ะ
ผมกำลังไปทีซีครับแป๊บนึงครับกำลังไป
โอเคโอเคโอเค
ครับพี่ครับ
ไอวิน
ครับพี่
วิน อันนี้อันนี้อันนี้พี่โกอยู่นะพี่บอกก่อน
ครับว่า
คือคือพี่อยากถามแบบตรงๆเลยอะแบบมึงแบบ
ครับว่า
ไม่รู้นะว่ามึงจะอยู่ไหนมาก่อนแต่ตอนนี้มึงอยู่ เอ็ม ดี เว้ย
ครับพี่
พี่อยากถามมึงตรงเลย
ว่า
ไอเรื่องพี่สอนน้องในการที่ผิดเนี่ยมันมีอยู่จริงใช่ไหม
สอนในการที่ผิดคือเรื่องไหนอะพี่มันต้องมันมันไม่มีนะเท่าที่เห็นมันก็ไม่มีนะ
มึง ไม่ใช่ มึงเข้าใจความหมายกูไหมก่อนมึงจะมาอยู่ก่อนมึงจะมาอยู่กับพี่
อ่ะฮะ อ่ะครับ
มึงฟังดีๆนะไอพี่สอนน้องในทางที่ผิดอ่ะมันมันมีอยู่จริงไหม
ครับ อืมไม่มั้งพี่
มึงตอบตรงๆเลย
คืออะไรอะผม ไม่ไม่มีอะพี่ไม่มีไม่มีเพราะว่าเรื่องอะไรผมต้องถามว่าเรื่องอะไรก่อน
มันมันซื่อบื้อนะไอ้วินอ่ะ
แต่ถ้าเรื่องกำกามก็อาจจะแบบมีบ้างแซวๆอะแต่
ไหนเห็นไหมล่ะขนาดกูบอกขนาดกูบอกกูจะเปะกูจะแบบ
แต่ถ้าเรื่องอะไรที่มันยังไงอะถ้าเกิดเล่นนอกกรอบไม่มีครับพี่พี่ห้ามตลอดใช่
น่ะบอกกูห้ามอีกแล้ว น่ะโอ้โหไอ้เย็ดแม่ไอ้เย็ดแม่เอ้ยไอ้เย็ดมา
ต้องต้องถามก่อนว่าพี่พี่พูดถึงเรื่องไหนเล่น story หรือเรื่องอะไร
เฮ้ย มึงฟังกูนะ
ฟังอยู่พี่
ก่อนมึงจะ ก่อนมึงจะมาอยู่กับกูอ่ะ
เออ
ก่อนมึงจะมาอยู่กับกู
ก่อนอ่ะคือก่อนจะมาอยู่กับพี่เออ
อ่า แล้วแบบว่ามีมีพี่บางคนอ่ะสอนน้องแบบ
อ่า
แบบในทางที่เฮี้ยๆบ้างไหม เข้าใจความหมายปะ
มี
มี
มี ผมว่าผมเข้าใจแล้วมี
มีปะ เออ ไป
ถูก
มึงไม่ต้องห่วงเว้ยว่ามึงจะโดนอะไรอ่ะเพราะตอนนี้มึงอยู่กับกูแค่นั้นเอง
ถูกครับพี่ผมมีแบ็คหนาไง แต่ว่าอยู่กับพี่นี่ไม่มีนะแต่ก่อนหน้ามาเจอพี่อะมี
โอ้โหรู้มือจัดอ่ะ
โอเคพี่
<laughs> ไอ้วินบอกอยากให้วินได้เหลา วินได้เหลาปุ๊บเหลามีไรยูยูเลยเลย
มันก็ไม่แพ้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับเซียตอส
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะมาเทศบัตรประกันนะเอาดิ
นี่แอดมินเลย
ครับเนี่ย
ใครไม่มีบ้างอ่ะเฮ้ยเหม็นที่อะไรวะไอ้เหี้ยกั้มตดเหรอ
มีเยอะเหรอ
ไม่มีแค่
เจ เค น่าจะมีกันหมดแล้วนะ
มีสามสิบเจ็ดใบ
เอาแค่สักสามใบก็พอพี่ต๊อด
เอาเอาเอาไปเอาเอาไปแปดใบเลย เออได้ไปละ
แปดใบผมไม่มีตังค์เทรดพี่มันใบละห้าหมื่น
เอาห้าสี่ห้ายี่ห้าเอาเอาของพี่ไปก็ได้ เอาเทรดห้าใบครับบัตรประกันจากผมไป
เดี๋ยวเทรดที่ไข่หวานได้เลยครับ ข้างหลังเลยครับเขาอยู่ไหม
พี่ไข่ว่างไหมครับ
เออมันก่อนมันจะไม่อยู่มัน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 รู้มาก่อนกูบอกแล้วมัน
นี่ครับเทรดจากพี่ พี่หัวแดงมา
บางทีอะกูอาจจะรู้อะไรกูก็ save ไว้ให้เขาด้วย
อืมคอนเนอร์
save แบบ
ห้าใบครับ
เป็นตัวอย่างไง
คอนเนอร์เหรอคอนเนอร์พี่พรเขา
แต่ใน
มึงก็
ไม่อยู่ครับแต่
เมื่อ
ถามมันไปตรงๆเลยไอ้เหี้ยเก็ตมันสอนอะไร
เขาบอกก่อนออกมา ไปนี่เอาเข้าได้เลย
บอกใครไว้
เหี้ยเหี้ยให้พวกมึงไหมพ่อหนุ่ม
บอกผมนี่แหละครับ
ไม่เขาต้องบอกนายกไว้
ลิ้นเปรี้ยกับผัก
พี่ต่อครับฝากจ่ายด้วยครับพี่สองแปดสองครับพี่
อะเพราะว่าเขาเป็นคนเขาคนเขาออกได้แค่คนเดียวอะ
เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อเข้าเดี๋ยวได้ได้รอพี่
อืม
อ่าห้าใบ
พรเขามา
ถ้าเขาทักมามาได้ไหม
สองแสนห้าครับ
ทักทักทักข้างนอกนะเขาไม่อยู่ใน
ไอดีอะไรนะ
ได้
ข้างในได้แป๊บนึง
สองแปดสองครับ
ครับว่าไง